กางเกงแพรเป็นผ้าลื่นๆนะคะ เวลาใส่นี่ค่อนข้างจะใส่ยากทำให้ผ้าลื่นหลุดง่าย เราจะมีวิธีแก้ไขโดยการใส่ยางยืดตรงขอบเอวค่ะเพื่อนๆ วิธีแก้ไขแบบนี้ก็สามารถทำให้สวมใส่ได้ง่ายขึ้น ส่วนวิธีทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะวัดขอบเอวก่อนว่าลูกค้าต้องการขอบเอวตัวนี้อยู่ที่กี่นิ้ว ตัวนี้ลูกค้าบอกเอาไว้เลยว่าต้องการเอาไว้ใส่นอนนะคะ ไม่ต้องการฟิตมากเอาไว้หลวมๆ ช่างก็วัดจากเอวลูกค้าก็อยู่ที่ 30 นิ้วนะคะ เราก็วัดขนาดยางยืดเอาไว้แล้ว ยางยืดที่ช่างใช้ก็ช่างจะเลือกใช้อยู่ที่ขนาด 1 นิ้วนะคะ เพราะว่ากางเกงใส่นอนเนาะขอบเอวไม่ต้องใหญ่มากค่ะ ได้ขนาดขอบเอวแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตรงตัวกางเกงค่ะเพื่อนๆ กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงเหมือนคล้ายๆทรงขาก๊วยเนาะ จะมีรอยต่อตรงเป้าแล้วก็ตรงสะโพกเนี่ยเยอะค่ะ เราก็จะกลัดเข็มหมุดเอาไว้ก่อน เพราะว่าผ้าแพรอย่างที่รู้กันอยู่ว่าผ้าค่อนข้างจะลื่นทำให้เวลาที่เราหยิบจับนี่ค่อนข้างจะทำยากนะคะ เราก็กลัดเอาไว้ก่อนเพื่อให้เนื้อผ้าทั้งสองข้างนี่เสมอกัน ทบผ้าได้แบบนี้แล้วนะคะ หน้าหลังทบกัน เราก็จะมาวัดตำแหน่งที่เราต้องการที่จะเย็บลงมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ช่างจะวัดลงมาอยู่ที่ 7 เซนนะคะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมถึงพับมา 7 เซนแล้วเป้าจะไม่ยาวเกินไปหรือ ตรงนี้จะบอกได้เลยนะคะ ว่ากางเกงตัวนี้เอาไว้ใส่นอนค่ะ เป้ายาวนิดนึงก็ไม่เป็นไร และที่สำคัญนะคะ เราก็มีการวัดตรงเป้าเอาไว้แล้วว่าเป้าไม่ยาวจนเกินไปค่ะ วัดลงมา 7 เซนเนี่ย เราก็จะเผื่อในการพับห่อยางยืดไปอยู่ที่ 1 นิ้วนะคะ ตรงนี้เราจะขีดตำแหน่งเอาไว้ด้วยก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการง่ายสำหรับเวลาที่เราพับห่อยางยืด เวลาที่เราห่อยางยืดก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้อาจจะเหลือผ้าพับใหญ่เกินไป เราก็สามารถเจียนออกได้ค่ะ เราจะเผื่อผ้าที่สำหรับห่อด้านในอยู่แค่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าลื่นๆ เราไม่จำเป็นต้องเผื่อผ้าเอาไว้ใหญ่จนเกินไปค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะขีดรอยด้านในเอาไว้ด้วย เพื่อเป็นการง่ายในการทำงานของเราค่ะ เราก็ขีดเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปลงมือในการเย็บต่อไปเลยค่ะ เราก็จะเย็บย้ำยางยืดก่อนเลยนะคะ เราจะเริ่มห่อยางยืดตรงตะเข็บกลางหลังนะคะ พับลงมาตามรอยที่เราขีดเอาไว้เลยค่ะ ด้านในเราก็จะทบผ้าไว้ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ตามรอยที่เราขีดเอาไว้ การห่อยางยืดขอบเอวแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของช่างแต่ละคนเลยนะคะ บางคนอาจจะถนัดในการที่ว่าเอายางยืดเนี่ยไปโพงเอาไว้ก่อน หรือไม่บางคนก็ถนัดในการเย็บยางยืดติดเอาไว้ก่อน แต่สำหรับช่างถนัดแบบนี้นะคะ เราก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาที่เราเย็บไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยดึงยางยืดออกมานะคะ ทั้งด้านฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะคะ เราก็สามารถดึงไล่ความยืดออกมาเรื่อยๆแบบนี้ได้ค่ะ อย่างที่ช่างบอกไปนะคะว่าผ้าแพรเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นๆ เวลาเย็บนะคะ ก็เย็บยากอยู่เหมือนกันค่ะ เราก็ค่อยๆเย็บไปเรื่อยๆค่ะ เราก็เย็บมาเรื่อยๆจนเสร็จแล้วนะคะ เราห่อยางยืดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงยางยืดขอบเอวแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ความย่นของขอบเอวเนี่ยเสมอกันสวยงาม เสร็จแล้วนะคะ เพื่อความแข็งแรงของยางยืดนะคะ เราจะเดินเส้นกลางทับคิ้วเอาไว้อีกหนึ่งเส้นค่ะ เราก็จะเริ่มต้นเย็บจากกึ่งกลางขอบเอวกางเกงนะคะ ดึงผ้าให้สุดไปแบบนี้นะคะ ดึงยาวๆไปได้เลยค่ะ เวลาที่เพื่อนๆเดินเส้นกลางขอบเอวกางเกงแบบนี้นะคะ เราปรับฝีเข็มให้ห่างได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำเสร็จออกมาแล้วจะสวยงามขนาดไหน อันนี้ก็คือขอบเอวกางเกงผ้าแพรที่เราใส่ยางยืดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถแนะนำลูกค้าได้ เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่แน่ใจเนอะว่าจะทำแบบนี้ได้หรือเปล่า ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าดีมีประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกี้พาทำด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆค่ะ